ถ่ายไปละ
เห็นบ่
เห็นไหม
เห็นหน้าบ่
เห็นแล้วต้นต้นของมันคือว่าเขาถ่ายแล้วเป็น
เอาบ่ อืมเอาเอาไป อืม
มาไป มันดีไป
ไปเลยพอความผิดแล้ว
จ้ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ชาว เอฟ ซี ทุกคนนะคะ อันนี้ ยายกำลังพับต้นพับเงินเนาะค่ะเฮ็ดต้นดอกเงิน
ลงมาลูกมา
เฮ็ดต้นดอกเงินไอเป็นต้นผ้าป่า สามัคคีเพื่อจะไปสร้างศาลาอยู่กลางบ้านเนาะค่ะเนาะ สร้างศาลาอยู่กลางบ้าน คือเฮ็ดศาลาใหม่ศาลาเก่ามันสิพังแล้วค่ะ ก็เลยอยากเฮ็ดใหม่ อันนี้ก็เลยจัดเป็นผ้าป่าน้อยๆเนาะค่ะเนาะให้กำลังพับเงิน อ่า เสียบใส่ต้นอยู่ค่ะ เนาะค่ะเนาะ โอ้ มี ใครจะคนเนาะ เอฟ ซี ทุกคนเนาะค่ะอยากคิดทำบุญน้ำยายบ่เนาะ
เอาสวยผัก
<laughs> อยาก อยากทำบุญน้ำยายบ่เนาะ แต่ก็บ่ทันได้อะไรดอกค่ะอยู่นี่ก็ ยี่สิบสองหลังคาเฮียนเนาะค่ะเนาะ เอ่อ แต่ละคุ้มค่ะ ยี่สิบสองหลังคาแต่ยายกำลังเฮ็ดอยู่นี่ค่ะท่าน หน่อยท่านหลายก็บ่ได้ว่ากันเนาะค่ะเนาะ เอ่อแล้วแต่กำลังศรัทธาเพิ่นเนาะค่ะ อ่า ยายก็จักสิเว้าเรื่องหยังเนาะค่ะเนาะมันหนาว อันทางพุ่นหนาวบ่เนาะ เอฟ ซี ทุกคนหนาวบ่เนาะ ทางพี่คือสักแงกๆคือแท้เนาะ
เขาไม่แล้วนี่ยัง หนังนาที นาทีเด็กนี่แหละ
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ค่ะ <laughs> สวัสดีปีใหม่เนาะค่ะเนาะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ อ่า ยายกำลังพับเงินเทศต้นผ้าป่าเนาะค่ะเนาะ ที่ทอด
มันมีหลอด
อยู่บ้านท่าตูมนี่แหละค่ะ
มันบ่มีหลอด
ก็ซ่องคุ้มเนาะค่ะเนาะ ซ่องคุ้ม เฮ็ดเป็นซ่องคุ้มเนาะค่ะ ทอด ทอดม้วนที่สามเนาะค่ะมื้ออื่นเป็นมือโฮมไหมค่ะ ยายเลยไปเก็บเงินคุ้มมาเลยมาพับเนี่ยค่ะ เก็บเป็นต้นของเงินเนาะ มาหนีกันนะ คือบ่มีแรงนั่นนะ
บอกจุดโม่หัวไปเลย
เออเฮ็ดแล้วล่ะค่ะ
มาฝ่าเดียวไม่
<laughs> แล้วล่ะค่ะ คือคือแต่เฮ็ดใหม่ๆอยู่ก็บ่ลงมาเฮ็ดนำยายเนาะ
หนาวเนาะ
เอ้ยกันพับแล้วก็เพิ่นบ่ลงมาเนาะค่ะเนาะ
เอาออกเอาออกไม่เสียบไปเลยจ้ะ
บ่บ่เป็นหยังเดี๋ยวก็เว้านำเพิ่นไป
อืม
อ่า ค่ะ ก็เลย อยากชวน เอฟ ซี ทุกคนมาทำบุญนำเนาะค่ะเนาะ <laughs> บ่บ่มาปัจจัยก็เอ่อมือสิบนิ้วโมทนานำก็บ่เป็นหยังดอกค่ะเนาะก็ได้บุญนำกันอยู่ค่ะ เนาะพิมพ์อย่ามาย่องย่ากำลังเว้ากับ เอฟ ซี กันทุกคนอยู่นั่นเออเนาะมาทำบุญนำกันเนาะค่ะเนาะก็กินข้าวไปเนาะค่ะเนาะสายแล้ว เออยายยังบ่ได้กินข้าวง่ายอยู่
ห่มผ้าห่มดีกว่า
อืมบองผู้หนาวค่ะเนี่ย
ไปเรียนไปเรียน
เออได้บ่เห็นเป็นต้นดอกเงินปานใดเนาะค่ะเนาะคือคล้ายๆแบบ เออแม่ใหญ่นี่พับนกคือใดนกกำลังสิบินไหมค่ะคล้ายๆนกเนาะค่ะเนาะเออ เห็นบ่ค่ะก็บ่หลายตังค์หรอกค่ะแต่ว่าจักบาทของบ่ทันได้นับไหมค่ะบ่ทันได้นับเลยว่าจักบาท
ว่าไปเพื่อนจะว่าไป
เออ
มือก็แข็งกดจักบ่ตีนก่อนละโอ้ย
เออ เนาะ ก็หนาวกันเนาะค่ะเนาะก็หนาวหนาวอีหลีบ่แม่นหนาวเล่นๆหนาวอีหลี
เจ็บทับเจ็บขม
<laughs> มื้อนี้คือสิพักก่อนเนาะค่ะเนาะบ่ได้พาไปพักเอ่อไปซื้อเอ่อพาไปเก็บผักแก่นขมเนาะค่ะเนาะก็มื้อนี้ก็วันที่หนึ่งแล้วก็ปีใหม่หกสี่เนาะค่ะเนาะขออวยพรให้ชาว เอฟ ซี ทุกคนเนาะให้มีโชคมีชัยเนาะค่ะเนาะให้ถูกเลขถูกหวยรัฐบาลผู้ละสองใบสามใบเด้อค่ะเด้อใบก็มันใบลอตเตอรี่ล่ะค่ะคันรวยก็อย่าลืมยายเด้อฝากมาทำบุญนำยายแหน่เท่านั้นล่ะงวดต่อไปเนี่ยงวดวันที่สิบหกสิแม่นบ่งวดวันที่สิบหกเนาะค่ะเนาะเออบ่ทันได้นับยอดเงินอยู่ไปเท่าจักบาทบุคันนับแล้วสิบอกอยู่ <laughs> มันเท่าใด
มาเลย นับตอนนี้ก็ได้
<laughs> โอ้ยคันบอกเลขนี่พัดที่ว่าบอกเลขเนาะก็จักสิว่าจั่งใดก็ ก็เฮ็ดแล้วตั้งแต่ยายบ่เฮ็ดแล้วมันก็บ่ลงมาลูกก็ได้
โอ้ยยังไล่เคลียร์หลังบ้านบ่ทันแล้วอยู่เนาะ
อืม ค่ะ ก็ ก็จักสิเว้าอิหยังนำ ก็เลยบ่มีแนวสิเว้าแหมค่ะ <laughs> มันบ่มีแนวว่า <laughs> ก็ชวน เอฟ ซี มาทำบุญนำนี่ล่ะค่ะ เนาะ ก็ อะคุณตุน ยาวพี่มาเข้ากล้องนำได้ไหมอืม กับคุณหมานี่แหละค่ะ คุณตุนนี่แหละค่ะ สวัสดีนะคะนนนนสวัสดี เอฟ ซี เฮาเนี่ยพุ่น อุ่นพุ่นไปทางพุ่น ไปทางพุ่นไหมลูกพุ่นไหมโอ้ยนามีพุ่นไหมไปหา เอฟ ซี พุ่นไหมพุ่นไหมพุ่นไหมเออสวัสดีค่ะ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 นี่ค่ะ คุณตุนค่ะ นี่ คุณตุนอยู่กับบ้านนี่แหละค่ะ ที่เป็นสัตว์ที่น่ารักที่สุดของบ้านเนาะค่ะเนี่ย รู้สึกว่าเขาไปใส่ก็ต้องนำหาเขาแหละค่ะบ่มาเฮียง คุณไหมลูกไว้หน้าไปหา เอฟ ซี เขานี่ไหมลูกไปคุณไหมคุณไหมคุณไหมคุณคุณแม่กล้องไหมลูกคุณแม่กล้องไหม คุณแม่กล้องไหมคุณแม่หันหน้าไปหาแม่ คุณแม่ เออจังสั่นนี่แม่ลูกเฮ้ยเพิ่นให้ เอฟ ซี เบิ่งในเพิ่นน่ะเอ้ย เอฟ ซี จะได้ว้ายคุณตุนแต่ว่าแล้ว คุณตุนเอ้ย คุณตุนซั่นแหม คุณแม่เพิ่นเอิ้นอยู่เพิ่นแม่ลูกคุณแม่ไปหวัดดีเพิ่นแม่ลูกสวัสดีค่ะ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 สวัสดีปีใหม่ค่ะ เอฟ ซี ทุกคนนะคะอ่ะตัว เนาะ สวัสดีค่ะตัว คุณแม่อ้วยเขากล้องมันไหมลูกคุณแม่คุณแม่เพิ่นเบิ่งเฮาอยู่พุ่นแม่ลูก นางงามพุ่น <laughs> เดี๋ยวมาเอาสองข้างเลยมะสองข้างเลยมะเอาข้างมะ เออจังสั่นแม่ลูกอวยมา อวยเข้ามาหาเราเออสวัสดีค่ะ เอฟ ซี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ดูทำตาเขาดิ ทำตาเขาไปดิ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เออนั่นเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่หันหน้าไปมองกล้องมันมาลูก ไม่ใช่มันเงือดไหล เออนอนลง ขอยาเด้อ ขอตัวดอกเงินนะลูกเด้อ
แหน่โยค่ะจะบอกกับหมาแม่ล่ะบอกกับเพิ่นแหน่ล่ะ
โอ้ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะทุกคน เอฟ ซี ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ มื้อนี้บ่ได้บ่ได้ส่วนไปเก็บผักค่ะมื้อนี้พัก คือเก็บเงินคือมาเฮ็ดต้นดอกเงินเนาะค่ะถ้าไปทอดมื้อวันที่สาม เนาะค่ะเนาะมื้อนี้วันที่หนึ่งมื้ออื่นวันที่สองเป็นมื้อโฮมเนาะค่ะเนาะ ก็เลยไปเก็บไว้มื้อนี้แล้วมาเฮ็ดต้นดอกเงินไว้เนาะค่ะเนาะแต่ยายเฮ็ดบ่สวยดอกค่ะ ก็เลยพับในจักหน่อยคือมันล่มแห้งค่ะก็เลยพับเป็นรูปนกในจักหน่อยล่ะค่ะเนี่ย ได้พับ ก็คือว่าเรามานั่งอยู่ในห่มบ่เห็นเนาะก็ ฟังยายเว้ากับพ่อล่ะ <laughs> เท่าไหร่เท่าไหร่ยายว่าจะได้ร่วมอยู่นี่ว่าจักบาท ก็สิได้บอกแน่หาได้ซื้อเลขซื้อหวยหาเตรียมไม่ได้ออกทางคุณ <laughs> ลืมมันเท่าใดพุ่นเนี่ย หนึ่ง สามสี่ห้าหก เจ็ดเอาหนึ่ง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่สิบห้า สิบห้า สองสามสี่ ห้า พัน สี่สิบ
มือเย็นเฮ็ดยาก
พันสี่สิบ พันสี่สิบ พันห้า สองร้อย สองร้อยพันสองร้อยพัน สามร้อย พันสามร้อยแปดสิบ พันสามร้อยแปดสิบไหมค่ะลงแปดสิบแม่ปลายไหม ยังอยู่สองเฮียนว่าท่านไปเอา จะสิ <laughs> เอาแน่ๆอยู่ต้นนี่แหละค่ะเนาะ หนึ่งแปดศูนย์เนาะค่ะเนาะ แต่แมน บ่าละคำนำลอตเตอรี่เนาะค่ะซื้อลอตเตอรี่ไว้ในเด้อ อาเทียมมันแมนอีหลี ว่ามันนับ ดีอยู่นะ เออว่ามันนับดีอยู่นั่น ว่ามันแมนอยู่นั่นล่ะเด้อบ่ แมนบ่ตัวนี้มันแบ่งหาสิบบ่แม่นบ่ แปดสิบ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
แปดสิบ
หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
มันเป็น
สิบเอ็ดสิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ถ้าแบงก์ร้อยก็พันห้าแล้ว
พันสาม พันสามร้อย พันสามร้อย
หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ดแปด
พันสามพันสามร้อยสามสิบ
แบงก์ร้อยก็พันห้าแล้ว
สาม เออนี่มันก็ออกไปแล้วนี่
แบงก์ยี่สิบเท่าใด
สามศูนย์สามออกไปแล้ว นี่ไงมาแบ่งตัวนี้ออกไหม ก็มันพันสามร้อยแปดสิบย่าลืมดูนี่มันแบ่งห้าสิบไง ก็ต้องเป็นพันสามร้อย
เอ้ย นอนตื่นกันไปเนาะจ้าเนาะ
สามสิบ
เคานต์ดาวน์มื้อคืนนี้
<laughs>
คือมิด จ้า
คือมิดแต่ว่าเตโอ้ยยาวดาวอยู่ใกล้ๆซะแล้วโอ้ยเปิดวิทยุหมดคืนเอาโลดบ่ได้นอนเป็นหยังว่าเทิงนั่งเว้าอยู่น่ะตาก็สิมึนบ่ขึ้นอยู่พากันตื่นไปน้อพากันเข้าดาวเดึกบ่น้อเมื่อคืนคือจังกระหึ่มทั่วพาราเลยกระหึ่มกระหึ่มเชียวแปลว่าขับกระดาษก็ถือทางตัวนี้ทางเดียวตัวนี้สำคัญอืม
เอาไว้
เออยายก็จักสิเว้าอิหยังนำเนาะค่ะเนาะมาอีกอีกไปสวัสดีเพิ่นไปให้มีโชคมีชัยเด้อ เอฟ ซี ทุกคนเนาะค่ะเนาะให้มีโชคมีชัยในปีหกสี่นี่อยู่ดีมีแห้งความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้โยโย่ยิงยิงนึกอันใดก็ให้ได้อันนั้นเด้อความพยายามอยู่ไสความพยายามก็อยู่หั่นนั่นล่ะพยายามให้มันได้เฮ็ดอันใดก็พยายามให้มันได้ให้มันเห็นให้มันเกิดเนาะอย่าท้อๆสู้สู้ไปนำกันนี่ล่ะสู้จนมันเจอเจอเจอแล้วคือเห็นเห็นแล้วคือได้บายเนาะค่ะเนาะให้บายแล้วก็คือได้รับรับแล้วคือได้ใส่กระเป๋าเจ้าของเนาะค่ะเนาะให้ทุกคนพยายามคือความพยายามของเฮาคือสร้างให้มันได้เนาะค่ะเนาะก็ยายก็บ่มีสิเรื่องสิเว้าอิหยังดอกคิดบ่พ้อคันเห็นกล้องแล้วก็คิดบ่พ้อดอกมันละเขินเนาะ <laughs> ก็ขอให้อวยพรให้ เอฟ ซี ทุกๆคนนั่นล่ะค่ะที่เข้ามาเบิ่งอยู่ในนี้หรือบ่ได้เบิ่งก็ขอให้มีความสุขความเจริญตลอดปีหกสี่มีความสุขความเจริญความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อสาธุปกป้องรักษาลูกหลานเด้อปู่ถาวรก็ได้ถ้าเตียพวก เอฟ ซี อยู่ในนี้ เอฟ ซี ทุกคนนี่อาจจะเป็นศิษย์ของหลวงปู่ถาวรเนาะหรือพ่อแม่นก็ให้ปู่นำปกปักรักษาทุกคนผู้เย็นเป็นผู้ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อตอนนั้นละผู้ขาสิไปหาแนวกินก็เด้อ เอฟ ซี เอ้ยว่าท่านได้กินข้าวง่ายอยู่ค่ะ
เว้าให้ไปไว
<laughs> โอ้ยตั้งแต่แม่นางเฮ็ดอยู่หุ่นก็บ่ลงมาเนาะเป็นชั่วโมงมาโลด
โอ๊ย เขาไล่ตอบ
เอออะไรตอบดิติ
อยู่ ฮ้วย
เอา